ถ้าคุณกำลังมองหามินิสปริงเกอร์ที่ไม่ได้ให้น้ำแบบรอบตัว วันนี้เรามีมินิสปริงเกอร์ที่ให้น้ำแบบแนวยาวมานำเสนอกันครับ ทรัพย์แสงวิศวภัณฑ์ Technology for Life สวัสดีครับทุกท่าน ทรัพย์แสงรีวิววันนี้จะมารีวิว Mini S มินิสปริงเกอร์แป้นปะทะของทาง Super Product กันครับ Mini S มีขนาดเสียบท่อ PE อยู่ที่ 3/5 มิลลิเมตรและยังสามารถติดตั้งกับฝาครอบ PVC ได้ด้วยนะครับ โดยการใช้ฝาครอบ M7-10 ครับ วิธีการติดตั้งกับท่อ PE ให้ทำการเจาะท่อด้วยด้ามเจาะท่อ PE ในจุดที่ต้องการติดตั้งครับ เมื่อเจาะท่อเสร็จแล้วให้นำมินิสปริงเกอร์มาติดตั้งก็เป็นอันเสร็จครับ ส่วนการติดตั้งกับท่อ PVC ให้ใช้ฝาครอบ M7-10 ที่มีเกลียวในขนาด 4 หุน ติดตั้งกับมินิสปริงเกอร์ก่อน จากนั้นก็ให้นำไปติดตั้งกับข้อต่อตรงเกลียวนอกตามขนาดครับ ทดสอบมินิสปริงเกอร์ เมื่อทำการเปิดน้ำ น้ำจะกระทบกับหัวปะทะ พุ่งออกมา 2 แฉกดังคลิปเลยครับ เป็นมินิสปริงเกอร์ที่เหมาะกับไม้แนวรั้ว ไม้ยืนต้น หรือพืชที่ปลูกยกร่องเป็นแนวแขนงครับ เม็ดน้ำที่จ่ายออกมามีขนาดเล็กและเป็นละออง รัศมีการจ่ายน้ำของรุ่นนี้ทำได้อยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3 เมตรครับ ทดสอบบนความสูงจากพื้น 1 เมตร ส่วนแรงดันน้ำที่ใช้อยู่ที่ 1 บาร์ครับ ไปดูลักษณะการใช้งานกับท่อ PE กันครับ ปริมาณการจ่ายน้ำ เราจะนำมิเตอร์ก่อนและหลังทดสอบมาเทียบกันนะครับ ใน 1 นาที Mini S ทำได้ 1 ลิตรต่อนาที คิดเป็นชั่วโมงอยู่ที่ 60 ลิตรต่อชั่วโมงครับ สรุปผลการทดสอบดังนี้ครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆ จากทางเราครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นโชว์อยู่นี้ หรือจะสแกน QR Code เพื่อเข้าไปรับชมสินค้าที่น่าสนใจในร้านของเราได้ที่ Shopee และ Lazada